เรียนท่านประธานและคณะกรรมการและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวนริศราคำซาว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน จะพูดสุนทรพจน์ในหัวข้อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นแผ่นดิน แม่น้ำ ทะเล และอากาศ มิใช่เพียงสิ่งสวยๆงามๆเท่านั้น หากแต่เป็นเพียงสิ่งจำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตของเรา และการคุ้มครองไว้ให้ดี เท่ากับเป็นการปกปักรักษาอนาคตไว้ให้ลูกหลานของเราด้วย พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระบิดาแห่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดเวลาบนฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระองค์สอนเราให้ช่วยกันดูแลสิ่งสำคัญของชาติ ไว้ให้คงอยู่คู่ชาติตลอดไป ท่านผู้ฟังคะ หากท่านจะถามว่าทำไมเราต้องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทุกวันนี้เรามีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย มีน้ำใช้ มีไฟสว่าง มีที่ดินทำกิน มีนกโบยบินให้ชื่นชม แล้วเราจะมาอนุรักษ์ทำไมกันเล่า เราปรีเปรมกับความสุขในยามนี้ เพราะเราคิดว่าเราอยู่ได้ แต่สิ่งที่คืบคลานใกล้เข้ามา จนเราแทบจะไม่รู้ตัว นั่นคือ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกทำลายด้วยฝีมือมนุษย์ หากยังจำกันได้ เคยมีภาพข่าวภูเขาหัวโล้นน่านบ้านเราจนเกิดกระแสขึ้นมาพักหนึ่ง สาเหตุเนื่องมาจากการตัดไม้ทำลายป่า การตัดไม้ทำลาย ทุกคนมีหน้าที่บนโลก เราไม่ได้เป็นผู้ที่มาอาศัย หรือกอบกวยแต่อย่างเดียว เรามีหน้าที่ดูแลให้บ้านหลังนี้ อยู่ไปจนถึงรุ่นลูก รุ่นหลาน ไม่เห็นโลงศพ ไม่หลั่งน้ำตา กี่ครั้งกี่คราแล้ว ที่พวกเราต้องเผชิญกับภัยพิบัติทั้งหลาย ภาวะโลกร้อน น้ำท่วมฉับพลัน ไฟป่า ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคงเคยได้ยินคำว่าธรรมชาติที่สมดุล ระบบนิเวศที่สมดุล คนสมดุล สรรพสิ่งจะคงอยู่คู่โลกได้ ด้วยแรงความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างลงตัว เรามา ร่วมกันตระหนักและ อนุรักษ์ในธรรมชาติด้วยกันค่ะ2ประการดังนี้ 1. ต้องตระหนักรู้ถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. ส่งเสริมสร้างรากฐานความมั่นคงของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หน่วยงานภาครัฐใช้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง และ จะจัดตั้งกลุ่มออนไลน์เพื่อที่จะสร้าง แนวทางการอนุรักษ์ขึ้นค่ะ เพื่อนเยาวชนคะ ด้วยเหตุที่ธรรมชาติเชื่อมโยงกับทุกชีวิต เรามาช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หากเราละเลยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงเสมือนกับการทำร้ายอีกหลายชีวิตในอนาคต ชูมือ สื่อใจมั่น ประสานกัน สั่นกิจการ รักล่า อันโอฬาร ปานรักบ้าน ร่วมใส่ใจ ล้านมือผนึกมั่น ร่วมกองกัน ความเกรียงไกร เพราะรักโลกอำไพหลอมหนึ่งใจ จากล้านมือ ต้นไม้มีน้ำย่อมผลิดอกและออกใบ หากคนเราใส่ใจ อะไรอะไรก็ย่อมออกมาดี ขอบคุณค่ะ